สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หลาดใต้เคี่ยม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ตลาดชุมชนแห่งนี้เป็นตลาดที่อนุรักษ์และส่งเสริมในเรื่องการใช้วัสดุจากธรรมชาติ ทุกร้านจะใช้วัสดุจากธรรมชาติในการบรรจุอาหาร เรียกได้ว่าดีงามสุดๆเลยค่ะ หลาดใต้เคี่ยมซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมร้านค้าของดีของเด่น อำเภอละแมจากทุกชุมชน ทุกหมู่บ้าน ทั้งของกินของใช้ รวมถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนด้วยค่ะ และนี่คือศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าโอท็อป ซึ่งมีสินค้าให้เลือกซื้อเลือกชมกันอย่างมากมายเลยค่ะ และสิ่งสำคัญที่อยากนำเสนอในวันนี้คือผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองฉาบ มันฉาบ และเผือกฉาบ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาช่องลม และนี่คือสินค้าแปรรูปจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาช่องลมค่ะ และเราก็ได้ซื้อสินค้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Athitaya Auttamang วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์แปรรูป กล้วยหอมทองฉาบ มันฉาบ และเผือกฉาบ กลุ่มแม่บ้านเขาช่องลม ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ซึ่งรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะกล้วย จึงเกิดแนวคิดการสร้างอาชีพ โดยการนำกล้วยหอมทอง มันและเผือกปลอดสารพิษที่มีอยู่มากในชุมชน มาเพิ่มมูลค่า เพื่อจะจำหน่ายให้แก่ลูกค้าภายในประเทศและต่างประเทศ และส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น จนเกิดการจ้างงานแก่คนในท้องถิ่นและชุมชนใกล้เคียงที่ต้องการหารายได้เสริม ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ได้เกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านในอำเภอละแม ซึ่งเป็นพื้นปลูกกล้วยหอมทอง มันและเผือก และกล้วยหอมทองที่ทางกลุ่มคัดสรรมาเพื่อแปรรูปเป็นกล้วยฉาบจะต้องเป็นอายุกล้วยถึง หกสิบเก้า วัน เมื่อนำมาแปรรูปแล้วจะมีรสชาติที่ดี แตกต่างจากกล้วยฉาบทั่วไป การนำกล้วย มัน และเผือกที่มีในชุมชนมาแปรรูปให้เกิดมูลค่าที่เพิ่ม เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองฉาบ มันฉาบ และเผือกฉาบ ของกลุ่มแม่บ้านเขาช่องลม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าเก้า หกหกเก้าศูนย์ และ ศูนย์แปดศูนย์ หกสี่เก้า สี่แปดเจ็ดเจ็ด อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตผลิตภัณฑ์ของตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแมกันนะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ